สวัสดีค่ะนี่เราก็มาถึงห้องกันแล้วนะคะ เธอน่ะขับรถซ่าซ่า
โอ้ยกระเบื้องของทุกอันเลยว่า
ขับซ่าแท้เข้าน่ะอุตส่าห์อันนั้น อุตส่าห์ตาม พอเห็นฮอดคนจอดหิมทางนะชะลอเบิง ตกใจหมดแบบมันมีรถบีบแกใส่ตกใจเสดอตื่นอีกจ้ายังบ่เห็นหู นี่นะคะ เรากำลังจะเอาของลงกันนะคะ มาเอาของลงนู่นนะคะ แบงค์เอาไปให้พี่ๆคนงานที่อยู่ตรงนู้นแล้วนะคะ ไปแบ่งให้เขากินนะคะ ที่พี่ๆอุดหนุนกันเด้อ ให้เราก็จะเอาของลงกันนะคะ พอดีมาถึงพี่ๆเขาก็ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ พี่ก็ ยังเลยครับ ก็เลยบอกพี่ว่าอย่าเพิ่งเบื่อไก่หนูนะคะ <laughs> บอกพี่ๆว่าอย่าเพิ่งเบื่อไก่หนูนะคะ ก็คือเขามาทำ บ้านนะคะ ข้างๆนะคะ เป็น แคมป์ก่อสร้างนะคะ อยู่ใกล้ๆนะคะ พี่เขาก็ช่วยจัดแจงนู่นนี่ให้ช่วย ตอนที่แบงค์มาใหม่ๆนะคะ พี่เขาก็มาช่วยยกของอะไรช่วยนะคะ เราก็เลยอยากตอบแทนน้ำใจเนาะ เพราะว่าตอนที่เขามายกของช่วยเราให้ ตอนที่พี่เขามายกของซอยเธอให้อย่างนะ ให้บักม่วงเลยนะ ตอนนั้นเราไม่มีอะไรนะคะ เราก็เลยเอามะม่วงให้พี่เขานะคะ อันใดบ่เป็นตะลงก็บ่ต้องเอาลง อันไหน โต๊ะก็บ่ต้องเอาลงนะ เอากล่องในรถลงเอากล่องฝั่งคนขับ นี่หน่อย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  ตังตัง เอาให้แล้วไง
ว่าไง
อ่ะอ่ะ
น้องตังๆนะครับ น้องจะมาหาทุกวันเลยนะครับ เวลาเราไอ มาจาก <coughs> ขายของเนาะ ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเนาะ ตอนเช้าน้องก็จะมารอตั้งแต่เช้าๆเนาะ
ไปแล้ว <laughs>
น้องจะไม่กินให้เห็นนะครับ น้องจะเอาไปแอบกินเนาะ
ไปแล้ว
เหมือนน้องอายเนาะ น้องก็จะ
มาเอาทุกเช้าทุกแลง
ตอนเช้าน้องก็จะวิ่งมาเนาะ มารอที่หน้าห้อง
เมาไก่ <laughs>
น้องจะมาทุกวันเลยนะครับ
อุ้ยเขากินตั้งหลายอ่ะแบ่งไว้พี่
ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเนาะ ตาเอาข้าวจี้ให้บะ
อืม
ตา
เพื่อนกินบ่ละ
แล้วคือเอาให้หลายแท้
ผูตั้งหลายอ่ะเพื่อนกินบ่
เอาไปปั้นเลยปั้น
เอาใส่เพื่อนสามปั่นเพื่อนไม่ค่อยจะ
รถสองล้อ
สอง
สองล้อ
เอาของกินคนนั้น
เฮ้ยเนี่ยอะไร ข้าวเหนียวเดี๋ยวไปคน นี่ครับ ที่เขา
เอา
เราก็เอาของที่ จะล้างลงนะครับ ส่วนโต๊ะกับ ไอ้แก๊สก็ยังไม่เอาลงนะครับ เพราะว่าดูจากบรรยากาศวันนี้ฝนไม่น่าตกนะครับ เงินเดี๋ยวจะซื้อไก่นี่เปิดเอา ที่ขังนี่ขังนี่
ไปกินข้าวกับไก่ทอด
<laughs> ทอดอันมึกบ่ละมึกกระตอยบ่
บ่เอาบ่อยาก
เดี๋ยวอีกนิดหน่อย มีเดือน10เดือนเดือนหนึ่งเห็น
นี่แหละ บ่อยากกินอ่ะ
บ่
มาม่าก็เบื่อแล้วกินแล้วกินมาม่า2-3
จะสิกินหยังเนาะ
มื้อติดต่อกันแล้ว
ล็อกระบรถ
รักแล้ว
จะมีน้ำ
อยากกินหวานเลย
ห้องก็จะรกๆเลยนะครับ หกแห้งห้องก็ดี หกครับ
อันนี้ก็ทอด
ล็อกรถยัง
ลกแล้ว เดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปหาอะไรทานก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ